สบายดีปะโล มื้อนี้ก็มาพบกันคือกับช่องน้องดำลง มื้อนี้เพิ่นเบาโพเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วลง
เอามาเลยเด้
น้องดำมากับไผ
มากับแม่น้องเทน
เขามาแล้วอ้าย
โทรศัพท์ใหม่บ่
เขามาแล้ว
เก่าแล้ว
ลูกมาหาลูกพี่แม่ลูกพี่ไม่ได้เป็นแค่แม่ค่ะ
เอ้า
เออ
ลูกพี่มันติดธุระ
บ่เป็นหยัง
ลืมสัมภาระมาบอก เอาไปยังไปไก่
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว
บักดำมากับไผ
มากับเจ้านั่น มา
นอน
ใช้ศาสนา จะเป็นจะเป็นกูนอกกูเปิดเลยนะคะเนาะอยู่แต่น้ำเก็บโซ่ซ้อมงานเต็งเลยว่ะ
เพิ่นยัง ตกแต่งดอกไม้บ่
เนี่ยตกแต่งดอกไม้
ยัง
ไพ่มาหมดนะเอาไพ่ไปเจ้าไพ่มา กระมาออกไปเลยไพ่นะ ไพ่ไพ่เอาไพ่เจ้านี่ไพ่
เอาออกเลยเด้เขาออกเลย
เออเออว่า
เขาปันกันแล้วแม่งเลย
ไพ่กับเจ้าอยู่นั่นเลย
ไพ่นะ
บอกว่าไฟนะ
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วใน
อย่าปันกัน
วันนี้เพิ่น
ปันกันแล้ว
เอากลับไปเบิ่งใกล้ๆบ่
ไข่ไปทางไพ่ไป
เอาไว้
บ่เอาไปเลย
เอากะลิน มาสุดหนึ่งมาสุดหนึ่งเราบอก
เนี่ยเอาไปทางนั้น
อืม ให้คนถ่าย บ่ เอาวางนี่แหละได้อยู่ อืมดีเพื่อน
เข้ามาได้ไหม เข้ามาพี่
ฝรั่งสองตัว
อืม ฝรั่งสองตัวละหมด
ฝรั่งคนละประเทศมาอยู่มาอยู่
คนละประเทศคนหนึ่งก็จะ ยังก็
เกาหลีกับอิตาลี
เออ
อิตาลีได้อิตาลีเด้อ อิตาลีมาอิตาลีกันมาได้
ว่า
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดคำเด้อ
จะคือบ่อัปเดตโทรศัพท์ อัปเดตแล้ว
เออบ่อ่านกันนะ
เออของเฮาก็ยังเฮาอัพสามสี่เทื่อแล้ว
เฮ้ยครับตอนนี้
เอาลงให้เพิ่นแน่เพิ่นใส่น้ำหมา เออ อ่ะพี่เขาว่า
เดี๋ยวบอกมีหาเจ้าไปนั่งนี่
ที่มันปวดมันตัว
เอา ไม่ลงคุณยังบอกกัน
ได้แล้ว
เป็นปรับไฟก่อน เป็นปรับไฟ
เอาไผว่างไผว่างข้างนอกเป่าเต้นน้ำเพิ่นเด้อพอกระมอนด้วยแต่งในพอกระมอน เออผู้ว่างเป่าเต้นน้ำเพิ่นมาแน่
เอาอยู่ใส่
กลางคืนหัวเพื่อนของท้าย
กลางคืนตอนแปดโมง ยังบ่ทันได้ พาหีบมัน
บ่มันเต้นเพิ่นกระเทินมันอยู่ในนี้โกมนี่นะ
โอ้บ่โฟกัส
โอกาสเพิ่นจะเข้ามาเลยก็ได้ มานั่งมาอย่าง
กล้องบ่โฟกัส
มันใกล้มันใกล้กว่า เนาะยายมันหัวมันกระเทินเนาะมันได้มันบ่ทันเดินเลยโอกาสคลิปคลิปมาเนี่ยครับ
เบา
มาทางนี้ มือแบบใครมา
บ่ได้
น้ำแล้วบอก
เพิ่นห่อผ้าเลย เพิ่นห่อผ้าเลย เพิ่นห่อผ้า
โอ้ยปลั๊กเสียบนี่รัดไม่ได้มัดไว้ข้างในได้ของนี่มัดไว้นี่นี่ให้มัดได้นี่
ว่าอันปักมันยาวอยู่บ่ยาวยาวแล้วเสียบรถเอาออกปัก
เออปลั๊กเป็นโรงเรียนโรงเรียนอยู่น้ำหมู่ควันนี่ต้อง
เพิ่นเอาออกไปเลยเนาะยากะ
นี่ ปลั๊กปลั๊กพัดลมนี่มันโรงเรียนโรงเรียนอยู่ ยันนั่นว่ามันหลายคนเนี่ยบ่ได้เอาออก มันสั่น
แล้วน้ำเมื่อทอดอะไรกันเลย
โอ้ บ่อาตอนจังบ่อาว้าว นอนเลยไม่กินติ่ง
ใช่
ว่าเขาได้กินอยู่
เออ
เพิ่นห่อผ้าเลย เพิ่นห่อผ้าเลย เพิ่นห่อผ้า
โอ้ยปลั๊กเสียบนี่รัดไม่ได้มัดไว้ข้างในได้ของนี่มัดไว้นี่นี่ให้มัดได้นี่
ว่าอันปักมันยาวอยู่บ่ยาวยาวแล้วเสียบรถเอาออกปัก
เออปลั๊กเป็นโรงเรียนโรงเรียนอยู่น้ำหมู่ควันนี่ต้อง
เพิ่นเอาออกไปเลยเนาะยากะ
นี่ ปลั๊กปลั๊กพัดลมนี่มันโรงเรียนโรงเรียนอยู่ ยันนั่นว่ามันหลายคนเนี่ยบ่ได้เอาออก มันสั่น
เอาไป
โอ้รักนี่ว่าสิบุวิทย์ก็บุรีบ่ได้เนาะ วิทย์บ่ได้เนาะแม่ บุวิทย์ก็ตัดลงนั่นเนาะ ว่ารักนี่รักทุ่งแล้วว่าวิทย์
พอดีค่ะเนาะ
อันบุวิทย์ในนี้มีแต่เขาตอกใส่คือโลด ตอกใส่คือโยนมากก็ได้เรื่องที่นั่น
กันโล่งบ่วิทย์
บ่นี่นะนี่นะ
มันต่ำเนาะ
เออ มัน มันจะตอกเขาไปเขาลอก เช็คดูก่อน โอ้วิทย์อยู่ วิทย์วิทย์ โอ้ย
พอดี
เออ
บ่พอดี
ได้ ตัดเอาหน่อยหนึ่งได้อยู่ นะสองเส้นหนึ่งตัดสองเส้น ได้อยู่ ตัดสองเส้น
อัดเป็ดเมียน
เออตัวนี้เดี๋ยวพยายามมันออก ว่าคือกินหุ้ยอยู่ มันบุคือหยิบสิบไอ้สิบแล้วเลย
ตัวมีแนวของไส้ถุงยางสุกเลยได้นี่นะ
นั่นไหนเออเออนั่นไหน
ถุงยางสุกเลย
นั่นก็ยังคือนั่น
เออ
นี่
อ้าว
เอาลง เอามาก็ได้นะ
ออกได้มากับยักษ์มือนี่
เจ้าจะออกนี่มาจัก
นี่นี่เอาเดี๋ยวนี้
ไปไล่กันมา ไม่ใช่ท่าเรือ ในวัน ในวัน
เพิ่นก็ พิธีเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง แล้ว
ใส่รถโค้งนะ เอาวางลงกันแล้ว
เอามาใส่เด้อบัดนี้เครื่องเราเบิดบอก
ใส่ป่านะซุ
เนาะ
ใส่ป่านะลูกก็เสือป่านะแพ้มันน่ะ
เอาลงน้ำเด้อไปลงน้ำจกน้ำมันลง
เอาลงเลยจอกน้ำ
มาใส่มา
จอก
น้ำจอกน้ำมาใส่ลูก
เงียงมันเด้อลูกเงียงนะก็ลงนะเงียงเงียง
จักเคยหุ้ม
ไม้มันน่ะแม่น
เบิดได้บ่แม่นี่
มืดแล้ว
เออปิด
เพิ่นก็สิปิดเนาะบัด
เปิดมีดได้บาทนี่เออบ่แม่นเปิดมีดอัดที่
อัดเงี้ยเนาะ
กงซุน
นั่งบนมีสายสาย สิปิดอะไรจะบอกไหม นั่งบนนะ นี่ฉันมาบอกมาบอกเด้อ
ปิดแล้วเนาะ
เวเลยไปยังพอเห็นมาตกเวเลยนะ เวมันยังให้ไปแล้วเลยนะเอาแล้วก็บอกว่าเอาเลยแล้วนะผมว่าเออ
เอาหัวไปทางไหน
หัวขึ้นพุ่นนะหัวตะเวนออกหัวซ้าย เออปีนตัวไปยังมาพอผมว่าเคยตั้งกบุญนะเออเออเยี่ยม ตัวนี้คอยเช็คไปเลยยังบอก
หมอยับลงอีก
เออยังอีกก็ได้มองไปสิบวิตนี้พอรักนี่ ให้วิรักนี่ได้อยู่เนาะ
มันตายไปไหนก็ได้
สุดนี่นี่ยังงั้นเซตันประมาณสองเซนนี่ ให้มันได้เจตัวนี้นะมันยังคืนเนี่ย เอามาอีกข้อหนึ่งตัวขึ้นมาตั้งอีก เออให้มันกว้างจะพูดในหมดคนอยู่ตอนนี้มันเสือนอนกิน เออเออเออนี่ เออวันนี้กองบุญเขาตั้งอีกวิจะโดดยังคู่นะเอาไปพูด เออ
พอกล้วยนะเขาบัตัดมาสิ กล้วยมาห้อง
ก็เปิดป่วยห้องบ่ แหวะ ก็ป่วยบ่ห้องบ่
เขากล้วยมาห้องพ่อ
เอาห้องกับห้อง
ห้องก็ฮีเท้าก็เป็นยังมาตัดว่าจะได้ฮีเท้า ฮีเท้าสองอันที่เป็นยังใส่มาโลกพอ มันขึ้นมาโอ้โหเออเขียน
ห้อง
ตามกับหัว โอ้ไม่ยัง โอ้ไม่กันเหลืองเนาะมันม่วนเนาะ เจอไม่จิก เอามือไป
ตายเจ็บหัวตัวนี้
เอาออกเลยผมดูให้มัน
เอาออกมาแล้ว
ออก
ก็ออกว่าท้องอ่ะต้องมานอนนะ
นี่
เอาลงมาจะไหม เอาไปเมียนขางทั้งทงคุณ
เออไปค่ะ
รอแล้ว
เออไปต้นมือกัน
โอ้ไปขางทั้งทงเลย
ไม่
เพิ่น ตกลง ได้ท
ยังไม่ได้จบติขวัญ หืม
ขีดที่สามเลยสามขีดสามขีดหนึ่งมือสี่เลย
ำของเฮาก็เจ็ด
มาอยู่ในได้สี่เลย เกิดไม่ได้หาถึงอยู่เขาต้ม
ตัดตัด
ตัดหรอก
เห็นเป็นขั้นตอน
โพดอะไรนี่โพดอะไรนี่ ไปข้างนอกแน่
ก็ได้สิบนาที
พ่อเราให้พ่อเบอร์ว่าให้เรา พ่อ
มันหมดยาวโคตรบ่พอ
อย่างว่าอย่างว่า
ตัดออกก็เหมือน มันคุ้งพื้นเพื่อนจะมันเป็นอย่างไร
บ่ผักเนาะ
ยาวเกินไป
ใช้ใช้ผักนี่
วัดตัวนั้นก็ตัดออก
มากคือ
คนละพอดี
พอดีแล้วมันหักโย่พื้นเพื่อนเหมือนกันว่ะ
นี่พอดีนะ
ตัด เอาห้าเส้น เออนี่ทำนี่
ปะลงคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วนะปะลงเพิ่นก็สิไปตัดไม้ ยังโตเป็นปะลง คลิปหน้าพรไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปหาชมชมน้องดำนั่นนี่ปะลง ขอบคุณน้องน้ำไปแล้วสบายดี
พ่อบ่